ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີຕອນແລງໆອີກມື້ນີ້ ທີມງານເຮົາກໍຍ້າຍກັນເລີຍ ເຮົາຍ້າຍແຕ່ລົມຂຶ້ນມາຢູ່ຈຸດສູງສຸດ ແຕ່ວ່າຍັງລົມຄືເກົ່າ. ມື້ນີ້ຊິເລາະຕາມສາຍພູ ຫາຢູ່ຫາກິນ ນັດກັນຢູ່ບ່ອນໝົດເລີຍພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິຈື່ທາງໄປຫຼືບໍ່ ເພາະວ່າຫຼາຍເດືອນຫຼາຍປີບໍ່ໄດ້ມາ. ນີ້ ຕອນນີ້ກໍຍ່າງໄປທາງນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ ລົມຄືເກົ່າເລີຍພີ່ນ້ອງ ລົມແຮງໆ ຍ່າງໄປຕາມນັ້ນແຫຼະ. ເມື່ອວານນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປລັດແລງ ມື້ນີ້ເຮົາຊິໄປລັດແລງລອງເບິ່ງມື້ນີ້. ທີມງານເຮົາກໍແຍກກັນຄືເຮົາວ່າແຫຼະ. ໂອ້ຍ ລົມມາເລີຍ. ມັນແນບນ້ຳນະ ມັນຂຶ້ນມາສີ ໝູທອກໃຫຍ່. ມີຫວຍແລ້ວຢູ່ດົມນີ້ ມາສີແລ້ວ ເປັນໝູໃຫຍ່. ໄກ່ປ່າມັນສັບກັນ ໄປ ທາງຍັງຫົກໄປໜ້ອຍ ເຮົາ 3 ປີເລີຍບໍ່ໄດ້ມາເທື່ອ. ຢູ່ລຸ່ມນີ້ເປັນຫ້ວຍເປັນຮ່ອງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາຢູ່ຕາມຈາຍພູ ສັນພູ ທາງນີ້ກໍຫ້ວຍໝົດເລີຍ ລົງບໍ່ໄດ້ເລີຍ ກໍລົງພຸ້ນ ອາໄສເລາະຕາມທາງເລີຍຢ່າງດຽວ. ເຈີຄົນມາຢູ່ເຂົາຫັກ ເຈີຢູ່ໄກ່ປອກໄກ່ປ່າ ມັນສະເນາະ ແຕ່ເຂົ້າໄກ່ບໍ່ໄດ້ ມັນ ນີ້ ໄປມາລົນຂຶ້ນ ມັນຍາກ ເຮົາຍ່າງມັນກໍນັ້ນນະເລີຍເນາະ. ໂອ້ ທາງເກົ່ານີ້ເກືອບບໍ່ຈັກຈື່ໄປເນາະ ທາງກາງຄືນນີ້ລົງຖີບນະ. ໂອ້ ນັ້ນໄກ່ປ່າໄປເນາະ ມັນສະ ຕາມມັນສະ ເຕັມໝົດເລີຍ ມັນສະ ຍັງຢູ່ໃນໃນພຸ້ນລະ ຍັງ ເຂົ້າ ไหน โอ้ เลือด คนแล้ว สงสัยอยู่นะ แล้วการมานี่เลย พี่ คนนะ เลือดมันแค่นี้หน่อยๆ ขนาดไก่ป่าอยู่นี่ โอ้ยน้องพี่ ไก่นะ ไก่โค้งได้เป็นยัง โอ้ ใหญ่เลยเหรอ ใหญ่โค้งเลย มาแล้วเอาถือว่ามาเนี่ยเขานำมาแต่พี่น้อง ถือว่ามาได้ไก่ปลาตัวหนึ่งเลย เมื่อวานเนี่ยมันไปรัดหากไปรัดมาเนี่ย แต่โศกแต่จริงไก่ปลามันก็ลายอยู่มันคือว่าเลย นี่ครับพี่น้อง บ่ได้มันดังเลย แต่ใส่ความพยายามเลยนะ ไก่ปลาหา6 โตได้ตัวหนึ่ง ทีมงานเขาก็อยู่ลุมหมดแล้วลองมาเขา เป็นวายดงใหญ่เลยวาย มันผาดวายหน่อยบ่แซ่บ เขาลองมาแต่ลมมันเนาะแต่ผู้ ขึ้นมามาเจอทางสองทาง ไปพุ่นแน่ ไปพี่แน่จะเอาทางใดกันแท้ เลือกไปทางนี้แล้วนะ ครัวหายสายดีเลยพี่น้องนะ ครัวหายสายดี กันสายดีจะถือทางนี้ เขาเทมตรงพี่น้อง เขาก็เอามาหอดตูบเก่าเขานะ ไหนป้าพี่น้อง เขาเทม มันเป็นจิได้เก็บจูดเลยพี่น้อง มันจะว่าอยู่ลุ่มนี่ก็หวย นี่ก็หวยให้หมดสั้นๆนะ เรียกพี่น้อง ตูบเขาอยู่ เขาเทม อันตรายเลยพี่น้อง โอ้ หวยแล้วอยู่ลุ่มเลย โอ้เลาะขึ้นมาเจอตูบเก่าเขาเห็นเขาทิมขี้เหงื่อลายเขาก็สิจูดไปน้องเนื่องจากว่ามีกำลังใจจูดอยู่ได้ไก่ปลาตัวหนึ่งละ ทีมงานเขาก็คือจะอยู่ลุมๆมาแล้วครับเบิ่งมันนี่จื้อเส้นทางเลยพี่น้องจื้อบ่ลืมแล้ววันนี้ถือเขาเบาเรียกว่าคว้าหายสายดีเอาไปเบิ่งสายจะถือเขาจื้อบัดนี้ โอ้พี่น้องเด็กกระตุก สิเก็บจูด ง่ายเลย จูดหมดพอ เฮาว่ามื้ออื่นจะสิจูดเฮาย่านบ่ได้มาทางเก่าพี่น้องเฮาก็เลยจูดซะมื้อนี้ขึ้นมาก็เฮาจูดเลยเฮาเห็นนี่ก็ได้ นี่พี่น้องเป็นเวลา 15:33 น.แม่งบ่ทันได้ค่ำดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิจูดก่อน ถ้าเฮาว่า เฮาคิดบางนึงว่ามื้ออื่นเฮาสิมาจูดย่านได้ย่านบ่ได้มาทางเก่าว่าไงย่านโชคเลยย่านเมื่อทางนั้นเลยก็มีก็เลยเฮาสิมาจูดพี่น้อง เก็บจูดมันซะ นั่นแหละ โอ้หลายเลยเนาะ จุดมันนี่เนาะ เอามือจับเนี่ย มันก็บ่ได้ครับ มันต้องจูด ก็คือเขาเว้าเลยพี่น้องเฮาก็บ่ได้ดีดอกพี่น้องเอ้ยแต่เฮ็ดได้ซะ เมื่อมันเห็นมันลายเลยเขาก็เลยเก็บจูดซะ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตดูพี่น้อง ต่างเก่าได้เข้ามาหนึ่งเต็มมันบ่มีแล้ว แค่นี้ก็หมดเลยนะ เอาพี่น้องคือว่าแล้วเฮาก็บ่ได้ดีดอกแต่ว่าเฮาเห็นแล้วเฮาอยากจูดนี่เพราะว่าใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วก็อยากจูดก่อน ให้มันแปลนเพราะว่าอยู่ห้วยอยู่ดุมมีห้วยอยู่ทางนี้ก็มีห้วยนี่ มีแต่ห้วยนี่ ก็บ่ให้ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเฮาจูดก็ บ่ให้ว่ากันไผอยากจูดก็บ่เป็นหยังเข้าดงเข้าป่าก็จูดโลดบ่มีไผหายดอก ว่าง่ายซะว่า อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเขาก็ได้ยินเขาว่าดอก หลายๆคนก็ถามมาโอ้หมอนี่เข้าดงเข้าป่าหาจูดตะกี้คนมักย่องคนเฮามันต้องมักย่องคนพี่น้องบ่มีไผมักหายดอก นี่ หมด แล้วจะนั่งที่เลาะตามทางมันลงไปเลย <coughs> โอ้ขึ้นมาเอานี่ละจื้อพี่น้องเอ้ยคือเขาเอาแล้วเขาไปวงหนึ่งเนี่ยมันมีทางแยกสองทางมันพังความโบราณว่า ครัวหายซ้ายดีถ้าเขาไปเบิ่งครัวน่ะสิบ่ถึกตัดสินใจมาเบิ่งซ้ายก็ถึกพี่น้องจื้อบาดนี่ มันเงี้ยทีมงานเขาไอ้บาทหนึ่งแล้วอยู่หลุม พักผ่อนได้หนึ่งสิยางต่อพี่น้องไอ้บาดนี่ เอาแล้วเลาะมาเจอทางแยกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ทางหนึง นี่ก็ทางหนึง ที่ตัดสินใจเลือกไปเบิ่งซ้ายแหละตอนโบราณว่าเบิ่งครัวหาย นี่ครัวหายเลย แต่ว่าซ้ายดีลองไปเบิ่งซ้ายคือเก่าฮะ อยากหกได้เลย17 นาฬิกา นอนตะเว้นแท้นะก็หาโมงนอนเลย โอ้ <laughs> เอ้ย มาผ่าน โอ้ เอาลกขนไก่ปลาเนี่ย แล้วเดี๋ยวผ่านใหญ่ไป นอนเลย ไก่นี่วะ แม่นแต่ว่าไก่ป่าเนี่ย <laughs> ไม่ต้องแม่น ตัวนั้นเขาโกงบ่ มันลบ ยินเสียงอ้าอ้าคือเถิงยังมันยังมันลบจักยัง คันชะงัดลบนี่ครับอยู่ บ่เจอยังบ่หรอกมา อยู่เถิงแห้งบ่หรอกแห้งๆเนาะ ลืมทางเขาอ่ะ โอ้ย เริ่มแล้วทางเก่าเฮิงเขาบ่ได้มา
บ่ได้คะแนนกันเด้อ
แยกกันอยู่ลุ่มมาแล้วแยกกัน เราก็เลาะกันมาตอนนี้
ขึ้นวิทย์ห้วยได้บ่
บ่กาย ทึ่งผู้ไว้นะ เราก็เลาะมาตัดไปเรื่อยจ่ายผู้เขากายเขาลงทางลุ่มนี่เขาลัดมา แล้วไปลืมไปลงถีบไปไหนเลย โอ้เมื่อยที่หางมาเนาะ <laughs> ลงถีบปุ่น <laughs> แบบเก่าเลย โอ้ ไม่ผ่านมันแห้งคัก สังเกตอะไรเนาะ ความหนาวเนี่ย คุณนะ อยู่นอนเนี่ยโว้ยเมื่อยไม่ใช่ว่าลงถีบมา
นี่นะ
ลงถีบมาได้เลย
ทางออกคน
กระทางบนตัวใช้กลับลงมาลงกันเส้นทางเดียวแล้ว
บ่มันไม่ชอบ
ไปโค้งใช้อีกบ่เนี่ย
โค้งทางตัวใหญ่ตัวแปลนๆ บูถือ อ๋อตาย
<laughs> คือมาตลอดกับเฮาลืมจะมาลืม
กลับอีกโอ้ยไปอีก ตายแล้ว
เอาคำเขากันเลยเริ่มคำมา
โอ้ทางนี้เนี่ย เขาลงมาเขาเห็นเลยโอ้ทางนี้เหรอ
เริ่ม พอยอกมันเริ่มพอยอกเนาะพอยอกก็เริ่มเหมือนกันเนาะ
โอ้บ่ยอมมันสิตายติ เอ้ย ไปน้ำกดมัน
นายพรานมันลงที่เลาะมาพี่น้อง
อ๋อบ่แม่นทางนี้
เฮาก็หุ้งเขาก่อน หุ้งเขาแล้วสิแกงไก่กิน
เขาว่าบ่ถือทางนี้ไปบ่ถือ กลับ
คันต้องหักขวาคันต้องหักขวาลงถึงหัวคือเก่าก็หักขวา
ถือห้วยแล้วอ๋อ
โอ้ บัดได้แต่ความมวยมาได้บัดเนี่ย
บ่แล้วกลับคืนแล้วฮอดห้วย
กลับขึ้นฮอตบอลต่อกลับปุ่นอีก
เขาก็ยังบ่รู้จักว่าได้บ่
เอาแล้ว
เขากลับคืน
มือท่านสิพาไปมือเด้อ กลับลงท่านสิพาไป
กลับคืนบัดนี้ฮอดห้วย รับป้าตัวอะไรเจ้าแก เชื่อเจ้าคนไหนให้รับแล้วเชื่อ รับไม่ได้ เชื่อเจ้าวันเลือที่ ก็อยู่กัน
โอ้ สุดยอดเลย
ไปก็ไม่ หาคนนะพูดไม่ได้อยู่ถึงดู ดาว
โอ้ให้จักบอกเบาเลยบ่จัก ใส่ชมกันเลย
เป็นเรา เอาลืมคือมันเป็น
ของแท้
เอาไปกีตาร์ให้สั่งดูหลาย หลับแล้วอยู่เลย
บ่
โถมหรอก
ไปกินเขากิน
กินมาแล้ว
เรือมื้อเช้าเห็นบ่
ราจูว่ามาให้
<laughs> อิ่มคักเลย
อิ่มคักแล้ว
เอาเลย
ไปเตะกูด่า ย่างจนเจ็บแข้งขาเออ ไปลงทางเนี่ยอุ้ย ไปไหน
อิ่มเดินมื้อเช้าไอ้เนาะ
อืม
โอ้เพิ่นมาก่อนเพิ่นกินนั่นก่อน แม่นนะลาบหนูมื้อเช้าจะบักหลายเนาะ เบิ่งซะ กินข้าวมื้อเลยถือโอ้ย
ซึ่งร่างจอนน้ำเลือดน้ำไหลใส่หัว ดอย แวดแวดอยู่ ลบ
ร่างก็ตามมันเรื่อยๆของเจ้า
อันปะเกะลวงปะเกะลวงกับมีไก่กันเกะลวงปลาดงเลยนะ บนเฮาใส่ปะเตกันในใส่ เบ็ดโบ เนี่ยกัน เนี่ยลิ้นเปิด
เอาเจ้าที่เจ้าทานกินน้ำลงน้ำลานคือเก่าได้ ให้เบิ่งให้แย่งได้มาสี่คนคือเก่าให้ส่งให้มานได้ ว่าเอี่ยมขาแล้วบ่เดี๋ยวนี้ หือ
ปากอันนี้
โอ้ มา
ช่างไป
ดึกๆกินนี้ขันยากันเนาะ มันผ่านเอาเพิ่นมาเพิ่นกินก่อนเนาะ <laughs> หิวแห้ง
ไปคือไม่ไปตลอด รถพกแม่จะใส่
ชกบาทมันเป็นเจ้าหุ่นน้ำดาว ตามนี้
ก็
ก็เรื่องก็มันก็ ต้องเตาเมียด
ตาเที่ยวเขาพูดไปแล้วที่จะไปแล้วก็พูดหน่อยไม่ได้ก็ไปหรอก ที่นี่เราเรา ตาประเทศนี่คือเอาสิ
เด็กกูได้ยังสัก โลกนี้ยิ่ง
กินข้าวเจ้าอยากไว้อยากอีก
เยอะเยอะ
บ้านเนี่ย
โอ้ยบ้านเป็น โอ้ยเอาไปกะก็ต้องเอาเรากินมัดเอาบีบีบีจน ไอ้เยียบจนพอเราต้องเอาไอ้แกน บอลคนในยังแกน กวางอีกเชียงมัดก็ยี่ ไปตามยอดมันแรงมา เลือดตามโอ้ยไปไหนอำเภอกันไหนเอ้ยอะไร ไปสุดก็เหยียดกับแม่ฮะ กูตายต่อลงไปกลัว สู้ก็ต้องปรับเราคือเลย
นี่หมอเด้อจงให้เด้อ โอ้ยกินข้าวอิ่มก็ยังดอกมนุษย์เฮาเนาะ
เลือดเอานี่
หนาวผิดปกติ มื้อนี้ผมมอนไฟใหม่นะฮะ แก๊สเลย ผมตกลง เอาเฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็
ตอนนี้มันบ่มี
ทีมงานเฮาก็เกียมบนอยู่บนนอนนะบัดพวก คือเก่าเลยพี่น้องหนาวคือเก่าแห้งนักก็ขึ้นนี่หนาวเนาะ หนาวดิรอพวก
สัตว์อยู่เฮานี่มันตาก มันคือ สัตว์คือเก่าได้มัน
เพิ่นนอน โอ้
ลาย
มีแต่ผ้าห่มเกี่ยวเนาะเฮาแล้วบ่ได้ผ้าห่ม ซุ้มกันติไผฮะ
คอยสูงใจเย็นๆให้มันดึกๆก่อน
เพิ่นนอนนี่คักได้เลย โอ้ในผ่านลงเทปนะ มาติ้งนอนโอ้
งานหิวนอนแล้ว งานเลยพานก็เท่าๆนะมันสนุกสนุกรู้จักเลย
เอาเฮาสิพักผ่อนกันไปพี่น้อง เมื่อยยางมัดมือมัน 4 โมง ตี 4:16 นาทีขึ้นมาโอ้ยหนาวหนาวอันนี้ ทั้งหนาวทั้งลมพี่น้องตื่นมาโอ้ยลึกนี่รอ งามเนาะ มันไปการยังเลยเนาะ มันล่มแห้งยานล่ม เนาะ โอ้โห คักขึ้นมา ห่อนพอดบ่ ไปนะท่าน หมูหนาววะ
อืม
หนาวอยู่ที่
หนาว
เมื่อมอนนอนขึ้นบนเตียงเลยนะครับ
จัก
เออ ปุกดู เออบนเตียงเลยหนาวเลย เฮ้ย ว้า เอาเลย หนาวหนาวหนาวสังเกตไผ่ครับผมดังไผ่ ทั้งหนาวทั้งเย็นทั้งลมเนาะ ที่เลือกเลยรอ เดือนกำลังขา ลมแห้งแห้งนะ เอามันจะทำมันจะแกงออกเนาะมันเนาะ ทำมันจะแกงออกเลาะลงหลุมสิเลาะกลับได้พี่น้องเอ้ยมันจะว่าลมแห้งเลย สิเลาะพุ่นละลงหลุมยามออกยามกลับ ลงผุนเมื่อเลยหาแกงก่อน